ครีมกันแดดค่ะ โปรเนอร่า
นี่โอ้ครีมกันแดดตัวนี้นะฮะผม
นี่ให้พี่ลอง test กับมือเลยครีมกันแดด
นี่แดดร้อนแดดแรงนะครับผมใช้ครีมกันแดดแบบเดิมๆก็เหนียวเหนอะหนะจริงๆอุดตันรูขุมขนกันไปนะฮะกันแดดบางทีก็ไม่ได้ดีด้วยเท่าไหร่ไม่เต็มประสิทธิภาพนะฮะ
เหมาะมาก ค่ะ อืม เหมาะมาก ๆ เหมือนพี่ออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ใช่
เจอแสงแดด อันนี้เนี่ยเขาป้องกัน ยู วี นะ SPF ห้าสิบ นะคะ พี เอ บวกบวกบวกเลย
เอางี้ดีกว่าเทใส่มือแล้วมันไม่ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะนะฮะ
หน้าเลยเหรอ
ทาหน้าไปเลยดีกว่า
เราเลยดีเลยล่ะนะคะแดดร้อนๆอย่างนี้นะคะ
ทา ทานี่เลย
ถ้าใครแบบเขาเรียกว่าอะไรเวลาทาหน้าอย่างเงี้ยนะแป้งไม่ติดหน้านะคะ
นี่
หรือว่าไม่ทนหน้าเยิ้มเนี่ยนะ อันนี้ไม่เป็นเลย
แป๊บหนึ่งพี่
นี่ค่ะเพราะเขาจะไม่ทำให้แบบแป้งคุณสีเพี้ยนไปตาม
เดี๋ยวขอดูจอมอนิเตอร์เป็นเป็นมือถือไปด้วยแล้วกันจะได้ดู
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอคะ
นี่
โอ้โห
นี่ดู
แนะนำเลยนะนะคะตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาแบบเนื้อของเขาเป็นเนื้อวิปนะ แล้วก็ผสมสารสกัดจากธรรมชาติ สัมผัสก็จะเนียนนุ่ม บางเบาเกลี่ยง่ายไหมเกลี่ยง่ายใช่ไหม
ดีมากเลยพี่ลินดูเด็
เขาบอกว่าเราทาเราทาลงไปก็จะไม่หนาเหนอะนะคะ ประสิทธิภาพป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ อัดแน่นนะคะ และอีกอย่างเขาเป็นสารสกัดที่บำรุงเป็นออร์แกนิกด้วยนะ มีส่วนผสมของน้ำมันอาร์แกนนะคะ มีอะโลเวล่าหรือว่านหางจระเข้นะคะ มีดอกเรสโนนะคะ มีวิตามิน A วิตามิน B นะคะ มีต้นคอนเฟรนะคะ แล้วก็เขาสามารถบำรุงแล้วก็ปกป้องอย่างมีประสิทธิภาพด้วย
เฮ้ยดีเลยอ่ะ
ใช้แล้วก็จะเนียนไม่ต้องโบ๊ะให้หลายๆรอบเลย
ดูดิ
ทาปุ๊บเนี่ยก็สามารถแต่งหน้าปั๊บนะเพราะเขาไม่เยิ้มนะคะ
ครับ
แล้วก็สามารถติดทนยาวนานได้ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะ
โอ้ถึงบ้านแล้วแหละ
เฮ้ยชอบข้อนี้เขาบอกว่า
ว่าอะไรฮะ
ลดเลือนริ้วรอยได้ในสี่สัปดาห์จ้า
อื ม
กันแดดลดริ้วรอยได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยไม่เคยเจอในตัวไหนเลยนะ
ปกติกันแดดก็คือกันแดดริ้วรอยก็คือริ้วรอย
เท่านั้นเอง
อันนี้กันแดดทำให้ช่วยลดริ้วรอยได้ไม่ใส่สีไม่ใส่น้ำหอมไม่ใส่พาราเบนนะคะ
โอ้โห
ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผิวด้วยใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลย
ครับ
อันนี้ขนาดค่ะอยู่ที่ สิบห้า กรัมนะคะ
ครับผม
มาโปรโมชั่นเลยไหม
อ่ะจัดไปนะฮะ
โปรโมชั่นปกตินะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า วันนี้เหลือเพียง สองร้อยหกสิบเก้า บาท
เฮ้ยโอเคยอดเลยนะครับผมและอีกหนึ่งอย่างเนี่ยนะฮะไม่ว่าคุณจะเดินทางใครที่มีไลฟ์สไตล์ชอบเที่ยวต่างจังหวัดหรือต้องไปทำงานต่างจังหวัด
โอเคไหม อืม
นะครับอันเนี้ยเอาขึ้นเอาแบบเอาขึ้นเครื่องได้เลยอ่ะนะครับสบายได้เลยนะพกง่ายมากด้วยนะครับ
ถูกถูกถูก เขาบอกว่าปกติเนี่ยนะกันแดดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเพราะยิ่งแสงแดดเมืองไทยยิ่งสำคัญเลย
จริงๆ
เพราะว่าคุณออกไปก็เจอแสงแดดละ
ครับผม
นะคะแล้วการที่คุณไม่ได้ป้องกันอะไรไว้เนี่ยตอนนี้อาจจะยังไม่รู้สึกแต่พอคุณแตะเลขสี่ปุ๊บเนี่ยฝ้าเริ่มมาเริ่มเป็นปืดๆเนี่ยนะคะ
ครับผม ฮะ ถูกต้อง
หรือว่าใครที่ตอนนี้เริ่มเป็นแล้วเราต้องมาป้องกันก่อนได้และฟื้นฟูก่อนได้นะนะคะอย่างผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นลองสังเกตคุณแม่
ครับ ครับผม ฮะ
ดูคุณแม่ดูคนใกล้ตัวคุณป้าคุณน้าคุณอาหน้าเขาเริ่มเป็นปืดๆหรือยังบอกเขาเลยค่ะตัวนี้ดีจริง
ใช่ นะฮะ โอ้โหต้องบอกว่าอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะเติมให้ข้อมูลนี้จากพี่ลินเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
บางคนนี่นึกออกนึกไม่ออกว่าทำไมต้องทาครีมกันแดดด้วยทำไมไม่ทาไม่ได้เหรอคุณนึกถึงฝ้าของบ้านเนี่ย
อืม
บ้านเราเนี่ยมันจะมีฝ้า
อืม
ฝ้าตัวนี้ใช้ทำอะไรคือกันความร้อน
ค่ะ
หน้าเราก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าหน้าเราเนี่ยไม่มีฝ้ากันความร้อนนะครับผมหน้าเราก็จะเป็นฝ้า
อื
เพราะฉะนั้นถึงเราถึงต้องทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องจากแสงแดดไม่ให้หน้าเราเป็นฝ้า
ค่ะ เป็นเป็น เกราะอีกชั้นหนึ่งนะคะที่ช่วยป้องกันไม่ให้รังสีเนี่ยมากระทบผิวโดยตรงนั่นเอง
ถูกต้องนะครับ เข้าใจง่ายๆแบบนั้นเองนะครับผมนะฮะอ่าโอเคนะฮะราคาพิเศษเลยใช่ไหมพี่ลินตัวนี้เนี่ย
อืม ราคาพิเศษค่ะเหลือเพียงสองร้อยหกสิบเก้าบาทส่งฟรี
โอ้
ส่งฟรีด้วยตัวนี้
ย ดีจังเลยอ่ะนะฮะโอเคนะฮะชอบตัวไหนนะทุกสินค้าตรงนี้นะครับจัดกันไปได้เลยที่
อ๋ อ
LINE Shopping